สวัสดีครับ กลับมาพบกับไร้สาระกับครูแว่น รายการดีๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ อ่า วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี เดี๋ยวผมผมหาก่อนนะ รายการไร้สาระของเรานะครับ เหมือนเดิมเป็น performance clip เป็นรายการแนะนำสินค้านะครับผม ใครสนใจอยากจะรู้ไม่อยากซื้อก็ได้ครับ ลองนั่งฟังดูฮะ เผื่อบางความคิดผมมันจะเป็นประโยชน์ในอนาคตสำหรับคุณ ลองฟังดูก็ได้ครับ เผื่อเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะดูช่องไหนดีละ เป็นโรคซึมเศร้า หรือโอ๊ยกูหาอะไรที่มันน่าเบื่อใส่ชีวิตหน่อย เปิดมาดูคลิปผมได้ครับผม พยายามทำรายการให้ได้เยอะๆนะครับ ตามที่เวลาเราจะมีนะครับ โอเคผมเจอละ อ่า วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ เขาเรียกอะไรวะ โคมไฟ โคมไฟห้อยเต็นท์แล้วกันครับ แต่ผมเรียกรวมๆนะ โคมไฟห้อยเต็นท์ เหมือนเดิมภาพจะวิ่งไปเรื่อยๆ ผมก็จะพากไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงาน อ่ะ โคมไฟ ห้อยเต็นท์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชาร์จในตัวเองได้นะครับ ไฟฉายที่เป็นรูปร่างประมาณนี้จะเป็นเหมือนโคมๆ แล้วก็มีขาขาเกี่ยวอยู่ข้างบน มันเอาไว้ห้อยกับเต็นท์ครับ เพราะนั้นถ้ามันไปห้อยกับไอ้ตรงกลางของเต็นท์เห็นไหม มันจะมีไอ้ขึงๆที่เราเอามาห้อยได้ ห้อยไปตรงนั้นนะครับ แล้วเปิดปุ๊บแสงมันจะกระจายทั่วเต็นท์เลยฮะ นั่นหมายความว่าคุณทำอะไรในเต็นท์นี่ข้างนอกเห็นนะ <laughs> มันจะมีเงานึกภาพออกไหม เออ มันจะมีเงาอยู่ให้คนเขาดูกันได้ คุณทำอะไรกันอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ไอ้พวกที่มันห้อยห้อยกับเต็นท์ได้ น้ำหนักมันจะไม่เยอะ body เป็นพลาสติกนะครับ ชิ้นงานก็หน้าตาดีเลย เราก็เอามาขายที่ร้านของเรา อันนี้เป็นสินค้าเพิ่งเอาเข้ามาขายใหม่นะครับ หน้าตาดีแล้วก็ชาร์จในตัว เพื่อนๆมักจะถามว่าพี่ชาร์จในตัวไหม เดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับกระแสนะว่าการชาร์จในตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้คนมักจะถามว่าสินค้าตัวนี้ชาร์จในตัวได้ไหม ชาร์จได้ครับ ไฟฉายที่ผมขายเนี่ยจะมีทั้งชาร์จในตัวและก็ใช้แบบใช้แบตเตอรี่แยกนะครับ ผมจะมีหลักเกณฑ์ง่ายๆอย่างนี้ หนึ่ง ไม่ต้องดูเลยนะ พี่ดู budget ก่อน พี่วางงบไว้เท่าไหร่ครับ อ่า ดู ดูงบก่อน เช่น เฮ้ย สามร้อยพอ อ่า สามร้อย เดี๋ยวผมจะมาดู อ้าว สามร้อย มันมีทั้งที่ชาร์จได้ครับ กับ ต่ำกว่า สามร้อย ใส่ถ่านได้ไหม พี่ใช้บ่อยไหมอ่ะ ถ้าลูกค้าเป็นคนใช้บ่อยชาร์จมันจะคุ้มครับ แล้วชาร์จกับไม่ชาร์จมันดีแย่ต่างกันยังไง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องชาร์จเนาะ เอาข้อเอาข้อดีของชาร์จก่อน หนึ่ง ไม่ต้องพกพาแบตเตอรี่ไปที่ไหน แล้วปัจจุบันเทคโนโลยีแบตเตอรี่กับการชาร์จมันดีขึ้นเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่ใช้แล้วพังเหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นแล้วเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วครับ เมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เราจะสังเกตได้ว่าไฟฉายรุ่นใหม่ๆ คุณภาพแบตเตอรี่ คุณภาพของการชาร์จมันจะดีมากครับ เก็บไฟได้นาน ไม่ชาร์จเป็นเวลานานก็ยังไม่พัง ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อสักปี สองพันสิบห้า มันยังพังอยู่นะครับ นี่ประสบการณ์ตรงจากการขายนะ คุณจะซื้อที่ไหนก็ได้ดูยี่ห้อหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็คัดสินค้ามาขาย เอาที่ว่าซื้อไปแล้วไม่โดนด่ากลับมา <laughs> ประมาณนั้นฮะ เดี๋ยวซื้อไปแล้วด่ากลับมาอีก อ่ะ ทีนี้พอมันชาร์จในตัวข้อดีของมันก็คือ เวลาไปไหนเนี่ย คุณเอาเอาที่ชาร์จใส่รถไว้ก็ได้นะครับ หรือติดกระเป๋าไว้ เกิดจำเป็นฉุกเฉิน หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าโอเค มันก็เอาไปชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าคุณสนใจคุณเป็นคนเดินทางบ่อยๆ มันก็จะได้ใช้แล้วคุ้มด้วยครับ คือคุณต้องเป็นคนที่ใช้ไฟฉายบ่อยๆฮะ เช่นผมแนะนำเลยนะ อาจจะเป็นช่างก็ได้ครับ ช่างที่จะต้องใช้ไฟฉายบ่อยๆนะครับ ในการทำงานเราต้องเปิดมันทุกวันในการทำงานของเรา เราจำเป็นที่จะต้องใช้มันนะครับ ก็จะคุ้มค่ามากกว่าครับ คือเช้าต้องเปิดเย็นต้องปิดคุ้มมากฮะ เหมือนหลอดไฟที่เราเปิดตามตามห้างร้านน่ะ เออ หลอดไฟที่เปิดตามห้างร้านเนี่ยผมใช้ตัวประหยัดไฟนะ เพราะว่าอะไร เพราะผมเปิดทำงานตั้งแต่สิบโมง ปิดอีกทีคือหนึ่งทุ่มฮะ มันคำนวณค่าไฟแล้วมันเห็นเป็นตังครับ หลอดไฟในร้านผมจะจับเปลี่ยนไป แอล อี ดี ทั้งหมดที่ประหยัดพลังงานนะครับ อ้าว แล้วหลอดไฟที่บ้านอ่ะ มันใช้งานไม่คุ้มค่าเหมือนที่ร้าน เข้าใจไหม ไฟฉาย ไอ้หลอดไฟที่บ้านทำงานอย่างมากก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนแค่นั้นครับ การขึ้นของค่าไฟไม่ค่อยเห็นเด่นชัดเท่าการทำงานแบบหลอดไฟที่เปิดที่หน้าร้าน นึกภาพออกไหม ถ้าเราใช้โคมไฟเนี่ยเป็นบ่อยๆ ผมแนะนำนะให้คุณซื้อไปใช้ตามที่ทำงานของคุณตามศูนย์บริการศูนย์ซ่อมจะคุ้มมาก แล้วราคาเดี๋ยวนี้มันก็จะปรับถูกลงมาเรื่อยๆครับ ทำให้จุดคุ้มทุนน่ะมันมันคืนทุนได้เร็ว ในขณะที่สินค้ามันก็ยังใช้ได้แล้วก็ไม่พัง เมื่อหารออกมาเป็นราคาของถ่าน ถ้าคุณใช้แบบไฟฉายที่เป็นเปลี่ยนถ่าน เดี๋ยวก็เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถ่าน ค่าเปลี่ยนถ่านเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าเท่าซื้อแบบชาร์จครับ โอเคว่าเหมาะสำหรับห้างร้าน เหมาะสำหรับคนทำงานนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความลำบากอะพี่ ผม ผม ผมไม่อยากเปลี่ยนถ่านอีกแล้วอะ ผมเบื่อ ก็ซื้อแบบชาร์จไปจะได้แก้ปัญหาได้ แล้วถ้าคุณเป็นคนใช้มันไม่บ่อย มีโอกาสเปิดใช้มันน้อยมาก ครั้งหนึ่งจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง คุณอาจจะลด budget ในการซื้อไฟฉายลงมาได้อีกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไฟฉายที่มันเป็นใส่แบตเตอรี่อะ ราคาถ้ามาเทียบกันอะ ราคามันจะเริ่มต้นที่ถูกกว่าครับ เราจะซื้อไฟฉายรูปร่างแบบนี้ในราคาที่ต่ำกว่าได้ ถ้าคุณต้องการจะคุม budget แต่ถ้าไม่ซีเรียสต่างกันนิดๆหน่อยๆ ผมว่าหน้าตามันดีซื้อเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนไม่ซีเรียสคุณซื้อเลย เพราะว่าโอกาสในการใช้ข้างหน้ามันก็มีอีก ไม่ได้ซื้อแล้วใช้วันหนึ่งแล้วมันละลายหายไปนี่หว่า ไม่ใช่ ใช่ไหม คุณยังซื้อเอาไปไว้ที่ทำงานให้เพื่อนขอ เฮ้ย ไอ้เพื่อนกูขอได้ไหม เรียบร้อยฮะ ก็อย่างน้อยมันยังเอาไปทำประโยชน์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับ อ่า และไอ้ตัวที่ผมเอามาเนี่ยนะ มันจะมีที่ชาร์จไฟนะครับ ที่แบตเตอรี่ที่ตัวที่ชาร์จเนี่ยเขาบอกว่าใช้ไฟได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ พอมันแปลงออกมาเป็นไฟ ดี ซี ไฟกระแสตรง สี่จุดสอง โวลต์ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เขาก็จะเขียนไว้อย่างนี้ ผมก็จะเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานนิดนึงนะครับ ในการมาจำหน่าย อย่างที่บอกครับ ไม่อยากให้ลูกค้ากลับไปด่าพ่อล้อแม่ครับ เออ ไม่ดีครับ ก็พยายามขายของที่มีคุณภาพนะครับ และของดีกว่านี้มีไหมพี่ มี ราคาแพงกว่านี้หลายเท่านะครับ จำเป็นไหม มันอยู่ที่คุณนะ คุณจำเป็นไหมอ่ะ เออ ถ้าคุณคิดว่าพี่จำเป็นผมต้องใช้ไฟฉายอะไรหลายๆพัน ก็มีครับ ถ้าถามผม ผมขายอย่างเงี้ย ขายง่ายดีลูกค้า ใช้งานก็คล้ายๆกันครับ แล้วไอ้ตัวที่แพงกว่านี้มันดีตรงไหนอะพี่ หลายคนก็อยากรู้ไอ้ไฟฉายพันสองพัน มันดียังไง หนึ่ง บริษัทมันจะมีมาตรฐานมากกว่า เทคโนโลยีมันก็จะสูงกว่า แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทำ เช่นพลาสติกก็ใช้พลาสติกเกรดที่ดีกว่า คุณภาพในการกันน้ำกันกระแทกก็จะสูงกว่า ในขณะที่ราคาก็แพงกว่า ส่วน output ที่ได้ใกล้เคียงกัน โอเคไหม เออ คล้ายๆแบบประมาณว่าซื้อรถยุโรปกับ กับซื้อรถจีนน่ะ วิ่งได้เหมือนกันน่ะ เออ แต่มันหล่อเท่ไม่เหมือนกัน แล้วราคามันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ถามว่าถ้า ซี ซี เท่ากัน ไซส์เท่ากัน มาวิ่งแข่งกัน คุณว่ามันจะหนีกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยหนีนะ ถ้าวางแรงม้าเท่ากัน ต่างกันแค่แบรนด์ ต่างกันแค่วัสดุ ไอ้ตัวนั้นการทำ aerodynamic อันนี้ก็ aero เหมือนกันนะ ก็วิ่งไป ผมว่าความต่างของราคามันจะถ่างมากกว่าความต่างของคุณภาพ คุณภาพอาจจะรถจีนอาจจะวิ่งช้ากว่าไอ้นั่นสักสี่วิ คุณซีเรียสไหมอะ ถ้าคุณไม่ซีเรียสแต่ราคาไอ้บ้านั้นแพงกว่าไอ้นี่ตั้งสี่ห้าเท่าเลยนะ ก็แล้วแต่ครับ บางคนชอบยังไงก็แล้วแต่ผมแนะนำให้มันกลางๆ ตามดูคลิปผมไปเรื่อยๆนะ ผมโม้ไปเรื่อย พูดมันก็จะมีสินค้าหลายอย่างนะ ผมก็ยกอย่างให้ฟังสินค้าในร้านจะมีประมาณนี้นะครับ และผมก็ทำวิดีโอมา test ให้ลูกค้าดูนะ ว่าซื้อไปแล้วคุณได้อะไรไป ราคาอยู่ใต้คลิปนะ ผมเริ่มจากในครัวเลย เปิดไฟไว้ ผมจะเริ่มปิดไฟแล้วด้วยมือซ้าย ปิดตรงไหนวะ ปั๊บ มืดไหม เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดโคมนะ คุณจะได้เห็นว่ามันทำงานแล้วมันเป็นยังไง ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายจริงนะครับ ไม่มีการตัดต่อ เพราะว่ามือขวาถือมือซ้ายยกครับ ทำงานคนเดียว แล้วตัดต่อไม่เป็นด้วย สว่างประมาณนี้ โอเคไหม เมื่อกี้จากที่มืดๆเลย ปรับโหมดสองมันจะดิมไฟลงครับ หรี่ไฟลงทำให้เรามองได้ สบายตาขึ้นไม่แสบตา แล้วก็ช่วยประหยัดไฟด้วยครับ โหมดสามจะเป็นโหมดกระพริบ พยายามกดอยู่ อ่า มันกระพริบแล้ว กระพริบเนี่ยเพื่อสร้างความสร้างจุดเด่น เพื่อต้องการอาจจะต้องการสร้างจุดสนใจหรือต้องการให้คนมาช่วยนะครับ ผมเปิดอีกทีหนึ่ง ถามว่าใช้งานได้ไหม เดินไปห้องน้ำห้องท่า ใช้ได้ กลางค่ำกลางคืนนะ ไปออกแคมป์ไม่มีปัญหา ใช้ได้อยู่แล้ว เรามาจบตรงนี้โต๊ะวางไข่นะครับ อ่า เป็นไงครับ นี่คือถ้าคุณซื้อไปคุณจะได้ประมาณนี้ฮะ แล้วหลังจากนี้ผมจะลองอีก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 เทสหนึ่งนะครับ คือเริ่มจากสว่างแล้วไปมืด เริ่มจากสว่างแล้วไปมืด ผมเปิดไฟไว้ฮะ หลังจากนั้นผมจะปิดไฟนะ เดี๋ยวดู พอเปิดปุ๊บ พอปิดปั๊บ เกิดไฟดับ จะเป็นอย่างนี้ฮะ แสงสว่าง พอคุณทำงานได้ครับ ถ้าคุณอยู่ในเต็นท์หรือ นี่คุณยังซ่อมรถได้เลยได้อย่างเงี้ย ห้อยไว้ตรงหน้ารถอ่ะ เนี่ยคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้สบายเลย โอเคไหม นี่คือความความสว่างของมันนะครับ ราคงราคารายละเอียดไปดูที่ใต้คลิปนะครับ สนใจก็สั่งซื้อโดยตรงกับผมได้เลย ราคาที่เราขายอาจจะแพงกว่าถูกกว่าหน้าร้านแล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกกว่าหน้าร้าน เพราะอะไร เพราะต้นทุนค่าเช่าของออนไลน์มันต่ำมากครับ มันมีแค่ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่าแรงในการทำงาน ส่วนหน้าร้านมันจะมีค่าเช่า ค่าส่วนกลาง ค่าพนักงานเพิ่มเข้ามาอีกเยอะแยะเลยครับ ทำให้ต้นทุนสินค้าอาจจะไม่เท่ากันครับ ราคาสินค้าส่วนใหญ่ที่หน้าร้านจะแพงกว่าที่เราขายตรงเองนี่นะครับ แต่บางตัวก็อาจจะเท่ากัน แต่ผมก็จะมี service ให้ เช่น บางทีถ้าสังเกตดู เฮ้ย ราคาเท่านี้ผมส่งให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย คือค่าส่งลูกค้าก็ไม่ต้องบวกเข้าไป แต่บางตัวผมก็ลดราคาให้ต่ำสุด แล้วก็บวกราคาค่าส่งเอา นะครับ ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับว่าอะไรยังไงตัวไหนผมพอทำราคาได้ พออยู่ได้ผมก็ทำไปครับผม ก็ลองเลือกดูแล้วกันดูรายการไร้สาระกับครูแว่นไปเรื่อยๆนะครับ จะมีความรู้มาโม้จากประสบการณ์ใช้และการขายโดยตรงกว่า สิบ ปีของผมเนี่ยนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ